สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พบกันอีกครั้งที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับผม วันนี้ดูเหมือนจะคึกคักนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูราคาวัวกันครับผม เริ่มที่ชุดแรกครับแปดตัวครับ ผู้ใหญ่ทุมซื้อของของผู้ใหญ่ทูน <laughs> อ้าวระวังระวังระวังแปดตัวนะครับสเปคเข้าขุนครับ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าๆครับเกือบเกือบห้าหมื่นแล้วครับชุดนี้ เป็นรอยเข้าขุนนะครับไปเพชรบุรีครับ สวยครับอายุดี เอาตัวไหนอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดตัวนะครับ อายุดีครับแก่ทุกตัวครับ ไปเพชรบุรีนะครับไปลุงออดฟาร์ม แข้งขาดีครับไม่มีปัญหา ได้กี่รถแล้ว แต่เพิ่งได้รถเดียวอ๋อครับผม มาถึงชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะครับของ พี่โจครับขายแล้วปั๊มตาเรียบร้อยแล้วครับผม ในนี้ตัวละ สามหมื่น บาทถ้วน เฉลี่ยแล้วนะครับเฉลี่ยตัวละ สามหมื่น บาทถ้วนเป็นวัวไปเข้าขุนครับ อายุดีครับเข้าขุน ปั๊มตาแล้วครับเขาซื้อทั้งหมดหกสิบตัวนะครับ อันนี้เขาแยกคอกมาแล้ว สามหมื่น นะครับท่านใดที่ อยากจะซื้อไปเข้าขุนครับให้ดูตัวอย่างแบบนี้ครับ หูสั้นนะครับ หูยาวก็มีแหละเป็นบางตัว แต่ไม่ถึงก็เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นวัวหูสั้นครับ หูสั้นหน้าแก่ครับ กินน้ำกินฟางนะครับ รอขึ้นรถครับผม สามหมื่นบาท มาถึงข้อของอบต.เชิดครับเขากำลังคัดกันอยู่ครับ
เอานะเอานะไอ้ตัวนี้นะ
จะเอาอบต.เชิดจะขายเข้าตัวละ สามหมื่นสี่พัน ครับให้เขาคัดเอาสิบตัว คัดเอาสิบตัวนะครับในในชุดนี้ครับ
สองสองสองไปเลยไปเลย
อ่านี่ไม่เอานะนี่สองตัวนี้ไม่เอานะ
ไปไปอยู่เฉยจะยกไม้ไหม
ตัวนี้ไม่เอา
ตัวนี้ชัวอย่าอยู่นิ่งไงตัวนี้จะไปอยู่นิ่งๆเลยห้ามยุกยิก
อ่าตัวนี้หนึ่งตัวที่ไม่เอา
ห้ามยุกยิกยืนนิ่งๆแต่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 แห้งมางี้หน่อยเนี่ยมันเป็นชิ่งเป็นล้อชิ่งเข้าใจไหม
เออ ไปชิ่งล้อชิ่งล้อชิ่งเออ
เห็นไหม บอกให้
ยังเหลือกี่ตัวครับ
อยู่เนี่ยมันจะมีนิดกิ๊กเดียว
หนึ่งสอง
เหมือนสนุกอ่ะ
มาสักสิบตัว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เอา ไม่รู้จะขั้นตัวไหนออกแล้วพลอย
สิบสี่เสียมัง
มันหนีหมดเลย
ตัวตัวข้างรั้วนู่น
ตัวข้างรั้วตรงวงอ่ะเออใช่ไหม
ตัวข้างรั้ว
เอาตัวข้างรั้ว
ทางรัวยักษ์ได้นะหนู
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
สองเลย
ตัวนี้ออกไป
สองเลย ตัวเล็กตัวคู่กันนะ ไม่ควรจะ
เอา
รอชิงไปแล้วนะ
ตัวนี้ไม่เอาครับเตี้ย
ไปแล้วนะไปปอนไป
ไปเข้า
ปอนไปนั่นแหละ
เออนั่นแหละไปแล้วไปแล้ว
เออพอพอ ตัวไหนอีก
สอง
คัดได้ตามสบายนะครับที่นี่ เออให้เลือกเอาเลย
พอตอนเชิดเลือกได้ไม่ต้องยก
สองสิบสาม
ไม่ต้องยกนะครับคัดได้
ไม่ต้องยกนะครับมันหนัก
ลึกเข้าหมดเข้าหมด
นี่
ดูแดงยาวแล้วเอาออกไปเลย
เอาไว้
ไอ้แดงงูยาวออกเลย
ครับพี่
คู่เลยนะคู่นะ
พูดเลยพูดเลยนะเอานะ
งูยาวออกเลย
เงียบเก็บไว้
โอ้โห เดี๋ยวเช็คให้พี่
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ไม่เคยไปอุดรนะดิต้องถามพี่วิก่อน
เฮ้ยอยู่นี่
ไอ้ตัวผู้ยาวต้องโตเข้าอีกเว้ย
ไว้หนองคาย
ติดเลย เฮียติดมือกูแย่กูนั่นน่ะ
หมื่นเก้าหรือไงวะหมื่นสองหมื่นสามหรือเท่าไหร่พี่
นี่สิบเอ็ด
ครับ
นี่สิบเอ็ด
เอาไปที่เบ็ดเลยน้อง
แดงนะมั้ง
ครับ
แดง
แดงดีตัวตาดูดิบึกเลย
ว่าหกร้อยหมื่นเก้าพี่
เอาที่เบ็ดตัวพอเอา
ครับ
ช่วยไป
มันจะไม่พอเลย
ช่วยไปตัวเดียว
สิบล้อสองหมื่นสามประมาณนี้
เงินไม่พอติดไว้ก่อน คุณได้เออคุณได้
ครับ
เมื่อไรเอามาให้ กำไรแบ่งกัน
เอาไม่เอา
อ่ะ
อ๋อคนที่ไหนนะบึงกาฬ
ไม่ได้คุณแล้วมีกำไรเอามาคืนงี้ไม่
เออหมุน
อืม
เอาอะ
อ๋อเช็คค่ารถกับพี่เหรอ
เอาขาดก็ต้องขาดด้วยกันเนี่ย
อ๋ออ๋อ ไม้นี่แหละพี่สองหมื่นสาม
จะให้ให้มา เดี๋ยวรู้แล้วเอาตัวอะไรออกไม่ต้องเป็นไรเอาออกตัวเดียว
อะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เจอพี่แต่มีของบางแอนคันหนึ่งแล้วซื้อไว้แล้ว อ่าบอกพี่หนุ่มไปแล้วนะให้พี่หนุ่มหาพี่ ให้จัดรถให้นะ เออต้องหากแต่บอกให้รวมไปแล้วให้ให้บอกพี่ชาเลยไง ของบางแอนให้ขึ้นเช้าๆเขาเขาอยากให้ไปถึงไม่มืด ครับ
เนี่ยหมุน
เอาไง
เกี่ยวนะ
น่าจะเอาที่เดินไปทาง
ก็เดี๋ยวทำใบไว้ให้เลย ครับ
เกี่ยว
อ่าครับครับ
แรงนะ
ไม่รู้ว่าตัวนี้มันมันในนี่ไม่เหลือที่เบ็ดใช่ไหม
รู้อ่ะ ก้อยก้อยให้เรา
เออเอาไว้งี้แหละเดี๋ยวตั้งใจทีหลัง
เหลือกี่ตัวแล้วเหลือสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อ่าจะเอาสิบนะ
เอาสิบ
ราคาเท่าไหร่ลูกพี่
สามหมื่นสี่ห้าร้อย
ต่อได้ไหม
ต่อได้บ้างครับ
เออ
ตัวตัวนี้
เชิญ
ฮะ
เอารอ
ครับได้ได้เอารู้เลยเอาเอา
ตัวนี้ไม่เอารู้อ่ะ
เอาละรู้เลย
รู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะชุดสิบตัวนี้ครับเดี๋ยวฟัง เขาต่อราคากันอีกทีนึง
พี่มนต์ต่อให้หน่อย
พี่มนต์ต่อให้หน่อย
ต่อไม่เป็นนะว่า
สิบตัวตัวพอดี
ฮัลโหลครับ
มันเกินตอนมันดีๆหน่อยนี่โห
ครับ
เอาก็คนอยากได้ของถูกกันใครอยากได้ของ
ครับ
ก็อยากให้ต่อกัน
แพงกันน่ะ
ถึงบ้านนะเชิญ
เอาสี่พันถึงบ้าน
ครับผม
โอ้
หนุ่มไหนแล้ว
สี่พัน ลองสี่พันห้า
หนุ่มไหนแล้ว
เชิด
ฮะ
มันมีมากไป
อ๋อวันนี้แหละครับ ส่งเลขบัญชีให้เขายัง
เสร็จหน่อยๆเสร็จไม่มากนะ
ส่งเลขบัญชีให้เขายังครับ
งั้นเอาไว้ก่อน
เนี่ย
งั้นเอาไว้ก่อน
อาคุยกันดีๆสิ
เขามีเลขบัญชีหรือยัง
อย่าเพิ่งด่วนตัดรับไปไหนแล้ว
อ่ามีแล้วเดี๋ยวผมจัดการจัดการให้ครับผม
เดี๋ยวไม่รักกันต่อไปเลย
ลากลากครับคำพลอยผมสี่พันถึงบ้านครับ
ครับผม อ่าเดี๋ยวจัดการให้ครับครับผม
ไอตัวนี่ผมก็มาตั้งห้าพันแล้วนะไอตัวเขียวเนี่ยเขียวโตเนี่ย
อ่าดูเขาต่อราคากัน
ได้ได้ตัวแดงนุ่นไป ตัวเดียวน่ะ ชุดที่ว่าซื้อมาเบาอ่ะ บอกตรงอ่ะ
สิบตัวครับร้องสามหมื่นสี่ห้าร้อย
ตัวสองพันแล้วเนี่ย
คัดได้ให้สองพันแล้วให้สามหมื่นสอง
หืม นี่พอได้ได้
ขาดทุน
ลองขาดดูก็
ถึงบ้านเอาอย่างเงี้ยเอาไปอีกกวยห้าร้อย
สี่พัน โอ้ขายไม่ได้ครับเอาไว้ก่อนครับ
สองพันห้า
สามหมื่นสองพันห้า
เอาสักตัวละสามพันแปดนะครับ
อ้าวลงมาสามพันแปดแล้ว
ขาดทุนในตัวนี้ตัวไม่เป็นไร
เหรอครับ
นี่กำไรต้องเป็นสิบ
ได้กำไรตัวเดียว
ครับ
ไม่ต้องกลัวกำไรเยอะหรอกหัวหน้านี่รู้อยู่
ครับครับครับ
คุยถึงแล้วงั้นหรอกหัว
กำไรเก้าเนี่ย
สิบตัว
ขาดทุน
นะไม่ว่าอยู่แล้วของซื้อของขายอ่ะ
นะ
ได้เป็นแสนได้เป็นแสนแล้วก็ไม่ว่า
เมื่อนั้นมันกำไรจะเป็นแสน
ซื้อถูกก็ได้เยอะ ซื้อแพงก็ขาดทุนนะ
ซื้อซื้อแพงก็ไปขายถูก
มัน พอยมันงี้ผมซื้อมาเขาขี้เช็คกำไรผมแล้วมันพูดต่อต่อกันไปแล้วงัวผมก็ซื้อแพงก็เขานะไปซื้ออะพอมาขายกำไรเท่านั้นนี่เขารู้หมด ไม่รู้เพราะอะไร
ก็อยากไป ก็อยากไปซื้อก็อยาก
ผมทำผมทำอะไร
เจ้าของวัวนั่น
ไปซื้อที่เขา
เขาไม่ชอบดังหรอ
อยู่ไหน
รู้อ่ะ
นะ
ขี้เกียจมาตลาดแล้วอ่ะ
เอาไปเถอะ
มันก็ดังอะเนาะ
ให้เขาโทรไปหาหมอเลยส่งไปแล้วให้หมอตอบรับเลย
ถ้าได้ก็คือสามพันห้า
รอดสามพัน
ไม่ได้
รอดหน่อยๆก็มั้ง
ครับ
รอดสามพันตรงไหนบ้าง
ไม่ได้ครับ
ไม่โตเท่าไหร่หรอ
เอาให้รอดสามพันครับ จะเอาสามพันแปด
มันก็แบ่งๆกันนะ
สามหมื่นสามแปดร้อยนะครับ
แบบไหนได้ช่วยซื้อกันไปเรื่อยๆ
พี่นะจะคาอยู่นี่แหละแต่ตัวเองก็รู้ว่าใครยุดไปบ้างอ่ะใครมีงัวมาบ้างอ่ะตัวเองก็ต้องดูอยู่หน้าหน้าตอนนี้ถ้าออกไปทอดเชิดเถิดมาฉันมีวัวมา
อ๋อ
เออมันถูกตรงไหนได้ที่เขาซื้องัวไม่ได้มันแพงกันทั้งนั้น
เกี่ยเงินกันเท่าไหร่พี่เอาต่อ
เงินกันตัวละพันอะ
ตัวละพัน สิบตัว
เชิญย้อนหน่อย
ไม่ได้
ย้อนสามพันลงมา
สามพันห้า
เอาลงมา สามหมื่นสามห้าร้อยแล้ว
สามหมื่นสามห้าร้อยอ่ะ
ดียังลงดี
เอาแปดร้อยแล้วเอาสองพันแปด
แปดร้อย
ไม่ได้
อืม
สองพันแปด
จะซื้อแล้ว
ไม่ได้จริงหนู
ก็แบ่งกันไปบ้าง
มันแบ่งไม่ได้
ถ้าไม่ได้กันถ้าจะซื้อกันไม่ได้หรอ
งัวสามพันยังมองถูกเลยงัวเนี้ย มันไม่มีกำไรงัวขายขายขายตอนนี้มันไม่รู้เลยแต่ว่างัวมันเต็มมันเต็มคอกขยายไม่ได้ ผมบอกตรงเลยงัวมันเต็มคอกอ่ะพลอยขยายไม่ได้เลยนะชุดชุดนั้นที่กันออกมา
มีมีกำไร
เออหนูมันต้องซื้อพี่อยู่เลยแล้วล่ะงัวนี่ซื้อไปไม่เคยผิดหวังอ่ะซื้อพี่ไปอ่ะ
ไม่ผิดหวังแล้วแต่มันขาดทุน
มีแต่เช็คราคาอย่างน้อยอ่ะ
เห็นไหมแบ่งกันเลย
เอาไว้ก่อนเลย
แบ่งไปเถอะ
ฟึบซ้ายเลยปึ๊บเลยเห็นไหม
สามพันห้า
สามพันห้าไม่ได้พี่แล้วพี่จะขายให้เราจริงๆอ่ะมันยังว่ากันที่ใจ
เอาพลอยอ่ะต้องซื้อหมูล่องจะได้
อ่าไม่ต้องลองล็อกเชิญนี่แหละ
จริง
เชิดนี่แหละ
เออนี่แหละซื้อกี่ครั้งแล้ว
ๆเออมันมัน มัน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 ขายได้ราคาเราขายไม่ได้ราคาบอกตรง
<laughs>
เอาสามพันห้าเอาเลย
เอาเลย
ส่งถึงส่งถึงที่
อ่าส่งด้วยบริการ
บริการฟรี
ส่งฟรี
เหมือนเคอรี่อ่ะแต่ใส่กล่องไม่ได้หน่อยเดียว เอากาแฟกาแฟมากินกันบ้างดิ
กาแฟมาเสิร์ฟ
เอา เอาเงี้ยพี่ผมว่าซื้อขายกันเลย
คนเดินออกมาไม่ไม่ครบเลยทำไงอ่ะ
เอาทีเดียวเลยจบเลยสามพัน
คนไม่ไหวแล้ว
โอ้สามพันห้าพี่ต้องเหลือกำไรบ้าง
เออพี่
แล้วจะสู้แค่
จริง
เอาจะเกี่ยงเงินกันห้าพัน
นั้นละสามพันละแรงใบสักครั้งนึงแล้ว
ๆคุยกันแล้วเอา สามพันละ
ไม่กี่วันก็มา
ขอบคุณครับ
ก็ไม่ถูกกันแล้วพี่
ซื้ออีก
เห็นแค่ของฟรีจะน้อยไม่รับวะล่ะ
ได้กัน พวกเราที่เกียจน้ำลายกัน
แล้วก็สอนไว้เขาให้กินฟรีก็กินไป
โอ้โห
แต่ระวังจะนอนไม่รับ
มันคุ้มกันเลย
ตอนนี้ได้อยู่แม่จัน
แจกกาแฟครับต่อแจกกาแฟ
อ้าวนี่นี่เอาแจกแล้ว
ได้แล้วพี่
วันหน้าจะได้มาซื้ออีก
อ๋อดู
เออ
มีกาแฟว่ะ
ไม่ยากอ่ะพี่เชิดพวกเรา
เอาเปล่า คนละครึ่งได้อะ
เกี่ยงเงินกันห้าพัน
ไม่มีกำไร มันไม่มี
ซื้อพอขายก็แบ่งกันไปฮะ
มันมีตัวห้าพันไปพ้นตัวนึง
อืม
เดี๋ยวมีตัวเดียว
ไอตัวโน้นไอตัวตัวตัวเขากำลังขึ้นแบบมีตัวนึงสองตัว
ไม่ถูกก็พอจะช่วยๆกันไปพวกเราไม่ว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอยู่กันไป
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านี่
อ่า
เขาคุณมีกำไรก็จะมาหาอ่ะ
พูดกันตรงๆนะต่างคนต่างขอก็ลากเองจบ
อ่ารถก็มีก็ต้องลากเองนี่
อ่า เออ
เออ
ล่ะ
ไม่มีรถยังไม่เสร็จ
ไอ้แกรถยังไม่เสร็จอีกแก
ผมไม่มี
เราจะจ้างรถให้มั้งเอาอีกแล้วนะ
สามหมื่นสามพัน บรรทุกเอง
ก็ไหนระวังตัวละห้าร้อยลากลากฟรีไหนระวังรถให้ตัวละห้าร้อย
แล้วพี่ไม่ต้อง
ตัวละห้าร้อยลากเองอะเอาไหน
เออ
ขายแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละเนี่ยนะ
ขอแค่ค่าลากช่วยกันนี่ก็จะเวียงไงมดอะงัวมันอั้นมันเต็มคอกงูงัวเนี่ยมันขยายไม่ได้อะ
อืม
แต่ว่าเขามาจนมืดเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย รถไปบ้านเท่าไหร่
สองพัน
บ้านผมก็เคยไปกี่ครั้งเลยจำไม่ได้
สิบตัวแห้ง
ไปไหน
สิบสิบสิบสามตัวไปพวกนี้กัน
สองพัน ไปที่ไหนนะพี่พี่มนต์
มันตากมันตาก
ไปอำเภอบ้านตากสองพันครับ
บ้านหมดนี่แหละ
ค่ารถหกล้อนะครับ
เอาที่มันแห้งไปลงอ่ะแห้ง
จากวังประจบ วังประจบไปบ้านตากสองพัน
อยู่กันที่แกกับทางถือกัน้วิ่งตามอ่ะ
ไอ ไอ้ที่ฝนตกอ่ะที่มันแห้งไปลงอ่ะ
เดี๋ยวก็คนวิ่งห้า กัดกับออกถังเลย
จำได้แล้วจำได้แล้วคนรอบตักเนี่ยจำได้แล้ว
จำได้แล้วนะ จำได้แล้วนะ
ไอตัวนี้พอไอตัวนี้หูจะเอาไงเปลี่ยนเอาไหมเนี่ยไม่ต้องเอา
ไม่
ติดหูเกินไหมตรงอ่ะ
ปล่อยถ้าตัวนี้มันยาวมันยาวไป
ยาวให้ยาวไป
ไม่ต้องเอาเนาะไม่ต้องเอาเนาะ เอาตัวนี้ออกเหรอ
ยาวคงดี ฮะ
เอาตัวนี้ออกเนาะหูติด
ไม่ออก ไม่ยอมไม่ยอมด้วย
ตัวนี้
ก็ไม่กี้หูมันง่ายเนาะ
ตะกี้จะน้อยที่หัวหัว
เอาแล้ว
อันนี้ยาวไม่ยอยพวกนั้นยาวยอย
<laughs>
หูอย่างนี้ผ่านหมดเลย
โอ้อย่างนี้ผ่านนะครับโอ้อย่างนี้
คนเลี้ยงไม่ตี
ตัวอย่างนี้นะ เอาน่าจะตกกันที่เอาไหม
แห้ง
ไม่คัดตัวหน่อยออกมาหน่อย
แห้งมา
ไอ้ข้าวยาวนะเนาะเอาเอาข้าวลงไปลงไป
มา ถ่ายงอขึ้นหน่อย
เอามาไว้ข้าวยาวไว้ตัวนี้หน่อย
น่ะ
เอาดูดูยังไม่เอาให้พอใจ
ไอ้ตัวปูลงไว้
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เอารถมาถ่ายเลย
นี่ตัวตัว
ครับ
มาใส่ไปเลยนี่
ถ่ายเลย
ถ้าไม่มีงานไปไหนก็ใส่ทิ้งไว้ได้
ไอ้บอกกูเกือบ
ตกลงแล้วเนาะ
แห้ง แห้ง เออพลอยเอาไปเลยแน่พลอยเอาไปเลยนะ
ฮะ ฮะ
เนี่ย
เออเอาไปเลย
ไปเลยไปเลยออกเลยก็ได้
เออ เดี๋ยวผมช่วยออกค่าตัวรถ
รู้เรื่องสามหมื่นสามพัน สิบตัว
ลากเอง
ลากเองครับค่ารถก็ประมาณสองพัน
ช่วยค่า ช่วยค่าล่างอีก
ไม่รู้ครับผมไม่ใช่เจ้าของตลาดครับถ้าออกไปที่อื่นนะ
เข้าเฮ้ย
ไม่บอกไม่ตุ้มมัน
นี่ไลฟ์สดโกตักนะแต่บอก แต่บอกตัวเองไม่ใช่ของตลาด
ผมไม่ใช่เจ้าของตลาด
เป็นลบออกแต่นะ
ตัวละร้อยผมไอตัวละร้อยผมไม่เกี่ยวครับอ้าวจบชุดนี้นะครับสิบตัวสามหมื่นสามพันบาท
ออกเรา
ไปขุนเองครับ
ออกไลฟ์สด ไลฟ์สด
ของอบตเชิดครับผม
ตลกเออ
ไปแล้ว
เดี๋ยวพอไลฟ์
อ้าวหลังจากที่อบตขายสิบตัวแล้วนะครับมีชาโลเล่อยู่ห้าตัวครับ ร้องราคานะครับห้าหมื่นเก้าพัน เป็นวัวค้อนอ้วนแล้วไปขุนต่อไม่นานแล้วแบบเนี้ย ห้าหมื่นเก้าราคาร้องนะครับ มีห้าตัวครับ รถก็ถอยจะขึ้นแล้วจะขึ้นงวชุดสิบตัวแล้ว โชคดีครับโชคดี ไปเลย
ไอ้ผู้แก่เขาเรื่องของ
นี่นะครับตัวที่สาม ตัวที่สี่ตัวที่ห้านะครับห้าหมื่นเก้าพันครับราคาร้องของอบตเชิดครับ อ่าชุดนี้สามตัวนะครับขายแล้ว สามหมื่นสี่พันบาทครับ ไปไหนเนี่ยอา ไปสุพรรณบุรีนะครับสามหมื่นสี่พัน สามตัวครับเฉลี่ยตัวละสามหมื่นสี่นะครับ ชุดนี้หกตัวครับ มาจากลานหอยนะครับสามหมื่นสองพัน ลุกหน่อยโชว์ตัวหน่อยลูก ทำสัญลักษณ์กากบาทเรียบร้อยครับผมขายแล้วนะครับ ดูไว้ครับพี่น้องราคาวัว นะครับจะได้เป็นแนวทางนะ ท่านที่อยู่ทางบ้านที่เลี้ยงวัวอยู่ก็ ดูครับจะได้ตั้งราคาถูก ร้องแพงนักพ่อค้าเขาก็ไม่ต่อนะครับ <laughs> ถ้าร้องใกล้เคียงเออพอสู้ราคากันได้ ไป นะลุก สามหมื่นสองนะครับแบบนี้ขายแล้วครับมันมีทั้ง เล็กทั้งกลางทั้งใหญ่นะถัวกันไปนะครับเฉลี่ยกันครับ ถัวเฉลี่ยนะครับ นี่ครับ เข้าขุนได้แล้วนะครับแบบนี้ หกตัวครับ หกตัวนะครับตัวละสามหมื่นสองพัน นี่ไปไหนครับ ไปไหน อ๋อ ครับผม ด้านท้ายตลาดนะครับตัวนี้ของพี่โนนะครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับราคาร้องนะครับ อายุประมาณเท่าไหร่พี่ เขี้ยวอะไร สิบแปดเดือนครับ ปีครึ่งนะครับงวดตัวนี้ปีครึ่งเจ้าของบอกแล้วนะครับสี่หมื่นหกพันห้าร้อยครับ
ไล่ออกไปดู
ไล่มาหน่อยครับนี่ของคอกเอ่อผู้ใหญ่หลังนะครับผู้ใหญ่หลังอยู่ไหนนะ
นี่ลองไปพา พลทหารไปแล้วคัดเรียกครับ
อ๋อนี่ไปคัดเลือกทหารอยู่บ้านอยู่ที่ไหนสะพานสองเรียกอะไรอ่า ร้องราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสอง สามหมื่นสองห้าร้อย
สามหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ เรื่องกินไม่ต้องกลัวเนี่ยคาปากเลยเนี่ยหญ้าคาปากทุกตัวเลยกินเก่งมาก วันนี้เป็นวัวสายเหนือเนาะ
ครับ
วัวเหนือวัวเหนือ
ได้อายุได้แก่ๆ
อายุดี ช่วงดี สามหมื่นสองพันห้าร้อยราคาร้องอยู่นะครับ ร้องอยู่ต่ออุ้ยอุ้ยต่อได้ต่อได้
มีหกตัว
หกตัวครับ สนใจก็ทักมานะครับหกตัวนี้ยังอยู่นะครับ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยครับของพี่น้อยบ้านสวน หัวเหนือไหมพี่ หัว
หัวลุกขึ้นแล้วอะ
หัวพื้นสุโขทัยครับตัวนี้แล้วพี่ ตัวนี้ห้าหมื่นห้าพัน <laughs> ลุก มันไม่ลุกกัน ห้าหมื่นห้าครับตัวนี้ครับนอนอยู่ ลูกพี่ไม่ลุกให้ผมอะ แล้วขอดูตัวหน่อย
เดี๋ยวจริง
แก่จริงๆครับห้าหมื่นห้าตัวนี้นะครับ อ่ะไปดูชาโลเล่สวยอ้าวตัวนี้ตัวนอนนี่ ตัวนี้อีกตัว
ตัวนี้สี่หมื่นแปด
ไปไหนครับตัวนี้ใครซื้อไป
พันห้า หนุ่ม
โอ้โหตัวนี้ แก่จัดสี่หมื่นแปดพันห้านะครับ
ตัวนี้สี่หมื่นห้ากำนัน
นี่ใครซื้อ
วันชัยกำนันวันชัย
อ๋อกำนันวันชัยลันหอยซื้อไปโอ้โหยาวจริงว่ะนี่มาจากไหนพี่มาจากไหน
หัวลูกพื้นบ้านเราอะ
พื้นสุโขทัยสี่หมื่นเท่าไหร่
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันนะครับ
โจชอบจริงเนี่ย
เขี้ยวอะไร
เที่ยวสอง
อ๋อฟันแท้สองซี่แล้วครับขึ้นสองซี่แล้ว
โจบอกนี้ขายพวกลูกดุมกาเจ็ดพันได้เลยน้อยแบบนี้
<laughs> อ่ะชุดนี้กี่ตัว
ชุดนี้แปดตัว
เออ อยู่ไหนอยู่ไหนดำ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 อ่ะ
เนี่ยเนี่ยในคอก
อ่า ไหนครับ
คนเดินมาแน่แน่แน่
คนเดินมาทุกวันต้องกลัว นี่สี่หมื่นสี่พันนะครับ ชาเล่สี่หมื่นสี่พันครับ ห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับนี่ขายแล้วนะครับ เอ๊ะชาเล่ทำท่าดีว่ะนัดเนี้ย นี่กี่ตัวพี่น้อย
แปดแปด
แปดตัวครับ สามหมื่นไปปลายครับ
สามหมื่นแปดพันสาม
ไปปลายนะครับนี่สามหมื่นไปปลายประมาณสามหมื่นเก้ากว่าสามหมื่นสี่หมื่นแหละนั่นเนาะ แปดตัวครับซื้อขายกันแล้วครับ นี่แปดตัวนะครับของพี่น้อยขายแล้ว เฉลี่ยก็สามหมื่นเก้าแหละ กี่ตัวครับชุดนี้
สิบสามครับ
สิบสามตัว
ครับไปประจวบ
ไปขุนเองเนาะ
ไปคุณเองจ้ะ
ตัวไหนอ่ะ นี่ไม่ใช่นี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
สวเลยนะ
สวไม่ใช่ครับ
เออสวไม่ใช่สวนี่เท่าไหร่
สวไม่ใช่สวไปพี่หนุ่มไปสุพรรณสามหมื่นพัน
สามหมื่นหนึ่งพันเนี่ยนี่นี่นี่งงอยู่สามหมื่นหนึ่งพันนะครับ แต่ตัวตีนี่ตัวโอตัวอะไรเนี่ย นี่เท่าไหร่พี่ออฟสามหมื่น
เก้าพันสาม
เก้าพันสามร้อยไปขุนเองครับ นี่ครับ ไปเสียงว่าไปประจวบนะครับ ข้างในด้วยไหม
ข้างในของพี่หนุ่มครับ
นี่สามหมื่นเก้าพันสามนะครับ ชุดนี้ก็สามหมื่นพันนี่เหรอ
พันหนึ่งครับ
ชุดนี้สามหมื่นหนึ่งพันนะครับ ไปสุพรรณบุรี สามหมื่นหนึ่งพันนะครับแบบนี้อายุดีครับ ของพี่พงษ์ครับ ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัว ตัวผู้ร้อง
สองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นกับห้าร้อยบาท ตัวเมีย
หมื่นสี่ห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทร้องอยู่นะครับ เหลือสองตัวเนี่ยนะ
ครับเหลือสองตัวครับเอามายี่สิบตัว
มากี่ตัวพี่ มายี่สิบเหลือสองครับ ถือว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับเนาะขอจบชุดแรกไว้เท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวตามต่อในวันพรุ่งนี้เนาะ อันนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ